เป็นคนเข้ากับคนง่าย เป็นคนบริหารเงินเก่ง เป็นคนไม่เถียงใคร หรือเป็นคนพูดเดินคนตลอดเนี่ย แต่ละองค์กรแต่ละจุดพูดกี่เรื่องก็ได้นะครับ ให้มันตรงประเด็น องค์กร หัวหน้า ลูกน้อง ทีมงาน แล้วก็ตัวกู กี่ปีทำงานที่กี่ปีแค่ เจ็ดปีแล้วมึนเนาะ นะ เหรอจะไม่แต่งงาน ได้แล้วเหรอมันเกี่ยวอะไรกับเรา ไอเดียวช่วยได้ตอบมาเลย ข้อดีของพี่กุ๊กกุ๊กเนาะ มีความตั้งใจในการพัฒนาเรียนรู้งานเฮ้ยขาดเนาะ มีความอดทน ต่อสายตาเพื่อน ผมพูดเองนะความผมก็พูดเลยนะ มีความตรงเวลาเชื่อมานั่งก่อนกูโอเค พร้อมเรียนรู้สิ่งที่ควรแก้ไขหรือปรับปรุง ให้ดีขึ้นกว่าเดิมโอ้สุดยอดสุดยอดมามาต่อยกันหน่อย โอเควันนี้วงจรที่ทำให้เราพฤติกรรมเราเปลี่ยน ในทางที่ดีหรือไม่ดีขึ้นอยู่กับความเชื่อ ความเชื่อครับ ถ้าเราเชื่อว่าที่นี่คือแหล่งที่จะทำให้เราเก่งขึ้น เชื่อว่าที่นี่ทำให้เรามีงานหลัก เชื่อว่าที่นี่ทำให้เราอยู่ในสังคมได้อย่างสง่างาม ถ้าเราเชื่อนะ เราก็จะส่งผลถึง ความคิด เชื่อก่อนนะครับ ผมเชื่อว่าผมจะต้องเป็นนักพูดได้ดีกว่าเงินเดือนประจำผมไม่ได้บอกเราลาออกนะผมซ้อมทำก่อนนะ ปีห้าสิบถึงปีห้าสามเนี่ยผมรับงานเสริมกับงานราชการแล้วนะ ผมไปรับงานหกสิบรุ่นแล้วนะ จนรู้ว่าออกมาไม่ตายนะผมถึงออกไม่ใช่ว่าเอ้ยออกเลยออกเลยออกมาตายอย่าออกต้องให้เก่งก่อนถึงออกเพราะเรียนการรองรับ วันนี้ความเชื่อวันนี้ถ้าเชื่อว่าสหกรณ์จังหวัดการฝึกงานเรา ให้เราเตรียมพร้อมรู้จากการตลาดรู้จากการระบบการบัญชีรู้กรมส่งเสริมว่าเขาส่งเสริมให้สหกรณ์ได้ไงรู้ถึงกระทั่งว่าเราไปพูดกับ เจ้าหน้าที่ของสหกรณ์ไปพูดกับสมาชิกของสหกรณ์ด้วยซ้ำใช่ไหมครับเรารู้จริตในเวลาไปนั่งพูดเนี่ยพูดอย่างไรเขาถึงฟัง และพูดแบบไหนเขาลุกหนี เรารู้เรื่องระบบการ ใช้เครื่องเสียง รู้ระบบของการใช้ห้องประชุมวันไหนไปพูดลานหน้าบ้านของผู้ใหญ่บ้านหมากัดกันมีคนฟังไหม เครื่องเสียงหอน แก๊กแก๊กแก๊กอยู่มีคนฟังไหมเราไม่ชอบอย่างไรเขาก็ไม่ชอบอย่างนั้นแหละนะครับฉะนั้นวันนี้ความเชื่อครับส่งผลความคิดความคิดส่งผลทำให้ผมกล้าตัดสินใจ ว่ามาทำงานนี้แล้วมีความสุขรู้สึกมีความสุขที่ได้พบปะผู้คน เที่ยวทั่วไทยไปกับรุ่งโรจน์เทรนนิ่งในวลีที่บอกว่าไม่เซ็งไม่หลับกลับได้ประโยชน์ถ้าไม่ใช่โควิดจับมือกันทั้งวันแล้วเนี่ย เยี่ยวเยี่ยวทั้งวันแล้ว วันนี้เราเชื่ออย่างนั้นเราก็ความรู้สึกว่าได้ไปสุราษฎร์ได้ไปยะลาได้ไปเชียงใหม่ลำพูนเชียงรายแม่ฮ่องสอน ไปมีคนออกค่ารถ พูดเสร็จได้รับซอง แล้วก็มาส่งสนามบินโอ้โหมันมีความสุขก่อนไปหนึ่งวันก่อนงานเราก็ได้ไปเที่ยวจังหวัดนั้นไป เสร็จแล้วตื่นมาก็ทำงานทำงานเสร็จก็กลับรับตังค์ปุ๊บ รู้สึกว่ามันมีความสุขเลย ถ้าใครมีความสุขแบบนี้คุณทำงานนั้นต่อได้ ถ้ามาตื่นขึ้นมาแล้วโอ๊ยกูอยากป่วยกูอยากป่วยเจ้านายด่าโอ๊ยกูเบื่อออกซะรำคาญอยู่ก็ไม่เจริญหรอกครับ เพราะมันไม่ถูกจริต พ่อแม่ก็บอกว่ามีเงินเดือนประจำนะลูกมันประจำยังไงได้ถ้าออกมาอยู่ข้างนอกและตอกบัตรเหมือนกันนะถ้าถ้าตรงนี้ไม่ใช่นะออกเลยนะครับอย่าอยู่เลยครับเพราะอยู่ไปก็ไม่คุ้มค่า